คาดหวังมากเกินไปอาจทำให้รักล่ม ผู้หญิงเราเมื่อได้เริ่มต้นความสัมพันธ์กับใครอย่างจริงจังแล้ว เราก็มักจะมีความคาดหวังสูง ว่าคนที่รักจะเป็นคนที่ใช่ในชีวิตของเรา แต่การคาดหวังแบบนี้ก็เหมือนกับการโยนภาระที่หนักอึ้งให้กับคนที่เรารักนะคะ เขาอาจจะรู้สึกกดดัน รู้สึกไม่เป็นตัวของตัวเอง วันนี้ PRvariety Content ดีๆสำหรับผู้หญิง ชวนสาวๆมาสำรวจตัวเองดูค่ะ ว่าคุณคาดหวังในตัวของแฟนคุณมากเกินไปหรือเปล่า หนึ่ง คุณรู้สึกว่าเขายังไม่ดีพอสำหรับคุณ ถ้าหากคุณรู้สึกเสมอว่าเขายังไม่ดีพอสำหรับคุณ หรือคุณควรจะได้รับอะไรที่มากกว่าที่เป็นอยู่ บางทีอาจจะเป็นเพราะว่าคุณคาดหวังจะได้รับสิ่งต่างๆจากเขามากจนเกินไปก็ได้นะคะ แทนที่จะตั้งรับอย่างเดียว ทำไมคุณไม่เป็นฝ่ายที่จะหยิบยื่นสิ่งต่างๆให้เขาบ้าง ถ้าหากคิดแค่ว่าให้เขาเข้ามาเติมเต็มสิ่งที่ขาด แล้วคนรักของคุณล่ะคะ เขาเองก็อาจจะต้องการให้คุณเติมเต็มเขาบ้างก็ได้ สอง คุณกำลังมองหาแต่ข้อเสียของเขา เมื่อคุณคาดหวังในตัวเขามากเกินไป คุณจะมองสิ่งที่ตัวเองขาดมากกว่าสิ่งที่ตัวเองมีอยู่ แล้วไปโฟกัสที่ข้อเสียของเขา จนลืมว่าเขาเองก็มีส่วนดีตั้งมากมาย ถ้าหากเป็นแบบนี้ชีวิตรักของคุณก็จะไม่ได้รับการเติมเต็มสักทีนะคะ คุณเองควรจะเปิดใจยอมรับในข้อเสียของเขาบ้าง เพราะตัวคุณเองก็มีข้อบกพร่องเหมือนกัน สาม ความคาดหวังสูงลิ่ว คุณอยากได้คนรักแบบไหน โปรไฟล์ดี การศึกษาดี หล่อ รวย นิสัยดี เรียกว่าดีจนไม่มีที่ติ จนลืมไปว่า ในความเป็นจริงนั้น ไม่มีใครที่สมบูรณ์แบบค่ะ อย่าเอาความรักในนิยามมาใช้กับความรักในชีวิตจริงเลยค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ถ้าหากคุณเปรียบเทียบเขากับผู้ชายคนอื่น หรือแฟนหนุ่มของเพื่อนคุณ คุณอาจจะรู้สึกแย่กับเขาทั้งๆที่มันไม่ใช่ความผิดของเขาเลยสักนิด สี่ คุณอยากให้เขาเป็นอย่างที่คุณต้องการ ถ้าหากว่าคุณรู้สึกว่าเขาทำอะไรไม่ถูกใจคุณสักอย่าง ก็แสดงว่าคุณคาดหวังในตัวเขาสูงเกินไปแล้วล่ะค่ะ เริ่มตั้งแต่เรื่องเล็กๆ ไปจนถึงเรื่องใหญ่ อย่างเช่น เรื่องการแต่งตัว ทรงผม สถานที่ที่พาคุณไปเดท ของขวัญวันเกิดคุณ หรืออีกสารพัดปัญหา คุณควรจะเป็นฝ่ายให้เขาได้เลือกทำในสิ่งที่เป็นตัวของเขาเอง รวมทั้งยอมรับในสิ่งที่เขาเป็น อย่าลืมนะคะว่า เขาไม่ใช่ตุ๊กตาที่คุณจะจับใส่นั่นใส่นี่ได้ทุกอย่าง รวมทั้งการเลือกสถานที่ท่องเที่ยวในวันหยุดก็ตาม ควรให้เขาได้เป็นฝ่ายเลือกบ้างนะคะ ห้า คุณคิดว่าเขาโชคดีที่ได้คุณเป็นแฟน ยกมือยอมรับมาซะดีๆค่ะสาวๆ คนที่คิดเข้าข้างตัวเองว่าเขาโชคดีแค่ไหนแล้วที่ได้คุณเป็นแฟน ถ้าหากคุณคิดเช่นนี้อยู่ แสดงว่าคุณรู้สึกว่าตัวเองอยู่เหนือเขาทุกอย่าง ทั้งการศึกษา ฐานะ สังคม หรือหน้าที่การงาน ซึ่งการคิดเช่นนี้ก็ไม่ต่างอะไรกับการที่คุณไปดูถูกเขาเลยนะคะ ดังนั้นคุณควรจะให้เกียรติเขา และลองคิดกลับกันว่าคุณโชคดีเช่นกันที่ได้เขามาเป็นแฟน ในขณะที่คุณสาวๆเต็มไปด้วยความคาดหวัง ลองคิดถึงจิตใจของแฟนของคุณด้วยนะคะ ว่าเขาจะเสียใจแค่ไหนที่เป็นอย่างที่คุณต้องการไม่ได้ กว่าจะเจอใครสักคนที่รักและจริงใจกับเรานั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ ดังนั้นมองข้ามข้อเสียของเขาไปบ้าง อย่าคาดหวังมากจนเกินไปค่ะ ติดตาม PRvariety Content ดีๆสำหรับผู้หญิงได้ในคลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง PRvariety ด้วยนะคะ